ให้มีความสุขกายสบายใจสมองใสสบายหัวปรารถนาสิ่งใดสำเร็จผลทั้งทางโลกทางธรรมตลอดเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุ
ว่าตาม เราท่านทั้งหลาย
สาธุ เราท่านทั้งหลาย
มีบุญกุศลอย่างยิ่ง
มีบุญกุศลอย่างยิ่ง
ที่ได้เกิด
ที่ได้เกิด
มาพบพระพุทธศาสนา
มาพบพระพุทธศาสนา
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
อมตะวาจา นำพา พ้นจากทุกข์ได้จริง ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
เปิดประตูให้หน่อยให้เทวดา ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ปราศจากมลทิน
ปราศจากมลทิน
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
ยารักษาความโลภ
ยารักษาความโลภ
หมั่นให้ทาน
หมั่นให้ทาน
ยารักษาความโกรธ
ยารักษาความโกรธ
หมั่นรักษาศีล
หมั่นรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
ยารักษาความหลง
ยารักษาความหลง
หมั่นเจริญ
หมั่นเจริญ
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
ตาของเราตาของเรานี่เหมือนเหมือนงู
ตาของเรานี่เหมือน
หูของเราเหมือนจระเข้
หูของเราเหมือนจระเข้
จมูกของเราเหมือนนก
จมูกของเราเหมือนนก
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ใจของเราเหมือนลิง
ใจของเราเหมือนลิง
เอาสติมาติง
เอาสติมาติง
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่จิตใจ
อยู่ที่จิตใจ
มิใช่หรือ
มิใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย